เอ้ยเอ้ยหลับยังยิ้มอีกเอ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนชุด มีกันถึงลูกเคเปลี่ยนชุดอีกแม่เอามาหลายชุดลูกวันนี้ ใส่ไปให้โบบาโบบา เราให้ลืมลูก
แม่ดำดงลูกเขาจั่ว ดำดงเขาจั่ว
อืม นับง่ายไหม อยากคุยอ่ะ อีกหนึ่งแดงค่ะใครจะเป็นคนใจดีนางฟ้าใจดีปิดหนึ่งแดงให้ขวัญ หนึ่งแดงอีกหนึ่งแดง ต้องหาชุดดำดงให้ใส่แล้วมีมีค่ะพี่ชมพู่มีอยู่ มีอยู่ชุดหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ให้ใส่ออกไปคู่กันนุ่น ใครก็ได้เป็นนางฟ้าปิดหนึ่งแดงให้หนูหน่อย โอ้ยพี่พัดได้เลยได้เลย ขอบคุณนะคะพี่พัดปิดให้หนึ่งแดง เดี๋ยวรอพี่พัดตรงมา มา ทีนี้ก็ ใครจะให้ยี่หวาก็ให้ได้เลยนะคะ ทางนี้ทำไม <laughs> เดี๋ยวรอพี่พัดตรงมาหนึ่งแดง อ่ะเปิดตุ้งให้ยี่หวากัน อุ้ยทำไมหน้ามูตูจังโอ้ย อ้วน อ้วนจังวะ ฮะ ใส่นี่มันก็มองไม่ค่อยเห็นหรอก อืมอืมอืม ทำหน้าดู ไอเกมตุย ไอเกมตุยตุย เปิดตุ้งให้หลานยี่หว่าร้อยแดง <laughs> กับการแสดงครั้งแรก เนี่ยนางเอกน้อยนี่ โอ้โอเอ อะมาเอเอให้อะเอเอ
กะเย็นนี้จะหลับแก
อะเอ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พัดนะคะเอ้า ยี่หว่าได้แล้วหนึ่งแดง ตอนนี้ไม่ตกค่ะ แถวนี้ไม่ตกนะที่ที่งานไม่ตก นอนเอาแรงนะเนอะคืนนู้นตื่นมาเล่นลิเกนะคะ วันนี้เล่นลิเกกับแม่นุ่นนะนุ่นนะ โอเคไหม โอเคไหมคะ เออ มาช่วยของแม่ ใช่ค่ะมาหานู่นค่ะ ที่สุรินทร์ พายุวามาหาแม่เขา โอเคค่ะป้า โอเคเลยค่ะป้า โอ้ยทำเสียงอะไร โอ้ยทำเสียงอะไรลูก โอ้โอ้ยอะไร แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ อ่ะเอ ปิดหัวไว้ ปิดเมงไว้ ฝันร้ายเหรอ หรือไง ทำเสียง <laughs> โน้ยพี่นิชาขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สุรินทร์ค่ะ ใครมาก็ไม่รู้ โอ้ <laughs> ยี่หว่าน้อยอ่ะ ขอบคุณค่ะ อือหืออือหือ อือคนสวยของแม่ โอ้ย โอ้ยชาวน้อย อ่ะเอ มาเป็นกำลังใจให้เด้งดึงกันได้นะคะทุกคน น้องเด้งดึงรอกำลังใจอยู่นะคะ ใส่อันนี้ก่อนนะ เสียวแม่ก็เสียวนะคะ แม่ก็นะ <coughs> ปากู ปากูแก่สวัสดีครับ หลานได้แล้วสามแดง เด้งดึงได้แล้วสามแดง ไอ อืม เมื่อคืนนี้ขำแม่เด้อ อีบ่ามันแอะไปละ อะไรเงี้ยแม่ก็แบบหลับอ่ะ แต่ก็ยังจะค้างให้หลานไง อืมอืม แบบเสียงแห้งอ่ะ อืม อืม โอ้ยพี่พรพานขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้สีแดงแล้ว ขาดอีกหกแดง ที่บ้านเธอมีอีกไหม มีอีกไหมมีโอ้ยโอ้ยอายิ้มหวานหน่อยชิอายิ้มหวานหน่อย ไหนยิ้มหวานแม่ไงจ๊ะ ยิ้มหวานจ๊ะอายิ้มหวานกันยิ้มหวานไง ไหน ไหน ไหนยูยิ้มหวานไง แม่สอนน่ะไหนดูอายิ้มหวานไงอายิ้มหวานชิ โชว์ยิ้มหวานหน่อย โอ้ยใหญ่วะอยู่กันนอนนอนนอนอย่างไรอ่ะ
เอ้า ไปเร็วแท้
อืม เอาแต่ยิ้มหวานให้แม่น่ะ ยิ้มหวานให้แม่แม่น่ะโอ้ สาวน้อย เอ๊ ใช่จ้ะ เขาจะไปหาแม่เขา ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องยี่หวากันนะคะ ตุงให้หลานได้ร้อยแดง โห สาธุค่ะ ชื่นใจยังจินนี่ ขาดอีกหกแดงจะได้หนึ่งเทา สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ ให้เธอรู้ตัว อาเอ อาเอ สวัสดีค่ะหลาน สวัสดีค่ะป้า วันนี้ดำดงค่ะพี่พัดดำดง อ๋อพี่ฟ้าเนี่ยพี่ฟ้าเอาดิ จับจ้ะเอาจับจ้ะโอ้ย โอ้ยแต่ยิ้มหวานเนี่ยโอ้ยโอ้ยแต่ยิ้มหวานสิแต่ยิ้มหวานแม่หน่อยโอ้ยโอ้ยบนน้ำยาเงี้ยว นี่ ยิ้มหวานสิ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยไหนทำไงยิ้มหวานทำไง ฮะ ลูกจ๋า ยิ้มหวานตา เออยังไม่ไหวนอนนะเออนอนเก็บแรงก่อนอะ <laughs> ตื่นมาเล่นหน่อยอ้นอ่าพี่ฟ้านั่น นี่ท่านแม่ทัพแม่เลยนะลูก ยิ้มให้พี่ฟ้าเลย ฟ้าจะได้หลงหนูจะได้รักหนูเยอะๆโอเคไหม โอเคไหมไหนยิ้มหวานไง ยิ้มหวานดิยิ้มหวานที่ยิ้มหวานที่ ไม่ไหวเนี่ย เออเออเออแม่ไม่ว่าหรอกโอ้ย โอ้ยเก็บยางไม่ได้เยนะโอเคไหมฮะ โอเคไหมฮะโอ้โห โอ้ย เก็บยาง